ข้างหลังมีอะไรครับ มีอะไรครับข้างหลัง ขยายที่ดีมากเลย นะครับถ้าเราเป็นป่านนี้แล้วนะครับเรายังไม่ขวนขวายนะครับที่จะปฏิบัติธรรมจะมีโอกาสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับณวันนี้นะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับรักกันนะครับ เคารพกัน คนที่แก่กว่าเราคือพี่ เล็กกว่าเราคือน้องครับ เมื่อเราออกจากตรงนี้ไปนะครับ เอาไว้ครูคนนี้นะครับ ก็ยังเป็นพี่นะครับของนักเรียนอยู่นะครับ ตาก็บวชแล้วนะครับ ลูกก็มีแล้ว เมียก็มีแล้ว แล้วก็มีมาหลายคนแล้วนะครับ ท่านปลัดครับเรียนเชิญท่านปลัดจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับทุกคนพนมมือครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อาราธนา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเตวิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิ่งที่ไร้พรมแดน ไม่เห็นหน้าพี่ไม่เห็นหน้าน้อง พอดีไปไล่ไปแกน้ำตาร่วงเลยไหลเลย ไปถามจริงๆว่า หลานเป็นคนขายยาบ้า ยายสงสารหลานกลัวจะเสียอนาคตเพราะประวัติมันไม่ดีใช่ไหม ก็เลยให้ยายไปติดแทนเนี่ย ยายทำไมยายคิดผิดแล้วพอที่สุดหลานก็จะเหมือนเดิมแล้วถ้ามันเป็นไปได้สติเนี่ย น่าสงสารมาก เราอย่าไปทำอย่างนั้นเลย ชีวิตอันสดใสยังมีอยู่ เราจะต้องก้าวไกลไปอยู่ ลูกผู้ชายต้องอกสามศอกลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศลูกผู้ชายไม่ไปตายเอาดาบหน้าลูกผู้ชายลายมือคือยศคือไงเซ็งอย่างเดียว เซ็งอย่างเดียวลูกผู้ชายที่ไปตายเอาดาบหน้าคือไปหาศึกษาหาวิชาความรู้ หลวงพ่อ เกิดมาด้วยเด็กที่กำพร้ายากจนมากสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับโรงเรียนได้เตรียมธรรมศาสตร์การเมืองรุ่นที่7นะ ทีนี้คุณนายสถิรนพสุวรรณพระสหายพระเทพไปโรงเรียนด้วย สมเด็จพระสังฆราชเสด็จพระเทพเสด็จ นะเพราะรู้จักปรับปรุงตัวเข้ากับสังคมให้ได้ เพราะอะไร เสียดายที่เกิดไปกินยาเม็ดแค่เม็ดเดียวเท่านั้นมันสมองประสาท เสียไปหมดเลยถึงขนาดนั้นก็ยังฟื้นขึ้นมาได้ ถามว่าเราเลิกได้ไม่เป็นไร สมองเราในเมื่อเรากินไข่กินปูกินปลากินอาหารที่สุขลักษณะมันก็ดีขึ้นมาได้ เพราะนั้น ให้เลิกก็จะเลิกได้ทำไงก็คือจิตใจของเรา ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็ง ยินยอมให้พวกยาเสพติดมาเป็นเจ้าหัวใจของเรา เรายอมเป็นทาสของมันแล้วเราจะไม่มีโอกาสเลย อย่างหลวงพ่อต้องทิ้งทันทีเลยบุหรี่ไม่จีวรทิ้งทันทีไม่สูบเลยให้เท่าไหร่ก็ไม่เอา ยาจะให้ขายเท่าไหร่ก็ไม่เอา รู้จักแล้วเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเลิกนั่นเลยตลอดเป็นมาเลยนะ